มัจจานัง นามโคตังนาคีระเต ติ พระพุทธผู้สูงล้ำพระธรรมผู้สูงส่ง พระสงฆ์ผู้ประเสริฐขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนมัสการพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระและขอเจริญพรคณะท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านทุกๆคนก่อนอื่นอาตมาภาพขอเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่ได้กราบนิมนต์มาจากวัดต่างๆเพื่อจะมาสวดมาติกาบังสุกุลในวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว พื้นขุนทศที่ได้สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งในวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจแทนพระภิกษุสามเณรทุกรูปณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพราะว่า เรามีพระพุทธเป็นผู้นำ เรามีพระธรรมเป็นแผนที่ เรามีพระสงฆ์เป็นผู้ชี้สว่างธรรมส่องถึงใจสว่างไฟส่องเพียงตาเรามีหมอนเอาไว้หนุนศีรษะแต่เรามีธรรมะเอาไว้หนุนใจ หนุนใจของทางคณะท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพซึ่งนำโดยโยมพ่อชุมพรพื้นขุนทศสามีนายธนพัฒน์พื้นขุนทศบุตรชายนางสิริภาวันนายพัฒนพงศ์หานวิเศษบุตรสาวบุตรเขยนายธวัชชัยนางสุพนัทพื้นขุนทศบุตรชายบุตรสะใภ้นายบุญชูนางวงมาปอยโคกสูงน้องชายน้องสะใภ้นายประจวบนางอนงปอยโคกสูงน้องชายน้องสะใภ้นางสะอิ่งนายประเสริฐพวงมาศน้องสาวน้องเขยนางสุกัญญาปอยโคกสูงน้องสะใภ้นางสรินทิพย์นายภูริศด่านสันเทีย น้องสาวน้องเขยพร้อมกับบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่กล่าวนาเหล่านี้เป็นเจ้าภาพซึ่งได้ชักชวนเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลที่ได้ตั้งใจมาแต่บ้านเดินทางมาจากต่างหมู่บ้านต่างจังหวัดต่างอำเภอ และญาติโยมชาวบ้านท่าว่าทุกๆท่านทุกๆหลังคาเรือนได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในวันนี้และในวันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพท่านได้กำหนดวันนี้เป็นงานเช้ากิจศพแม่ละอองพื้นขุนทศผู้ถึงแก่กรรมจำต้องพรากจากพวกเราทั้งหลายภายหลังท่านอยู่ชมโลกใบนี้ได้ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีคุณธรรมคุณประโยชน์ทานศีลภาวนา เป็นเวลาเจ็ดสิบสามปียังความเศร้าโศกเสียใจให้กับคนที่รักท่านและคนที่ท่านรักเพราะว่าการจากในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการจากครั้งสุดท้ายไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็เลยทำให้คณะท่านเจ้าภาพและญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ให้ความรักความอาลัยความเคารพและบูชาต่อดวงวิญญาณของแม่ละอองพื้นขุนทดต่างเศร้าโศกเสียใจเป็นของธรรมดาแต่ว่าการเศร้าโศกเสียใจจะทำให้ผู้ตายฟื้นขึ้นมาก็หาไม่ เพราะว่าคนเราจะนิสัยคล้ายๆกันนั่นก็คือรักสุขเกียรติทุกข์รักสวรรค์เกียรตินรกด้วยกันเท่านั้นสวรรค์เราก็ต้องหาทางขึ้นนิพพานเราก็ต้องหาทางไป ส่วนญาติโยมที่มางานศพแม่ละอองพื้นขุนทดในวันนี้นรกอย่าพากันหาทางลงจงคิดแต่ดีอย่าดีแต่คิดจงทำแต่ดีอย่าดีแต่ทำจงพูดแต่ดีอย่าดีแต่พูดความสวยความรวยความหล่อนั้นไม่คงที่แต่ว่าสิ่งที่จะเราไว้เป็นอนุสาวรีย์ชีวิตเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่เกิดในที่แย่ก็ดีได้เกิดในที่ดีแล้วแย่มีถมไปเกิดที่ไหนๆก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ดวงวิญญาณของแม่ละอองพื้นขุนทดท่านสิงสถิตอยู่ณ สถานที่แห่งใดวันนี้ถ้าหากท่านทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งท่านก็คงจะปลาบปลื้มปีติดีอกดีใจ เห็นแขกผู้มีเกียรติมาอย่างล้นหลามในวันนี้น่าโมทนาสาธุแทนเจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่ก็คือโยมพ่อชุมพรพื้นขุนทดวันนี้ถึงแม้ว่าท่านจะสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งแต่ว่าเห็นแขกผู้มีเกียรติมาอย่างล้นหลามในวันนี้ท่านก็คงจะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในวันนี้ดวงวิญญาณของโยมแม่ท่านสิงสถิตอยู่ภพใดแดนใดถ้าหากทราบวิญญาณในวันนี้ท่านก็คงจะอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนตลอดจนถึงลูกหลานทุกท่านทุกคนของโยมแม่ละอองพื้นขุนทดท่านก็คงจะพูดพูดพร้อมพร้อมกันว่า แสนเสียดาย แม่ดีอย่างนี้แท้ สุดจะแก้ให้ฟื้นคืนสังหาร มัจจุราชโหดร้ายไม่รู้การ ด่วนพระแม่จากเราเศร้า อะไร ท่านทั้งหลาย เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่มางานศพในวันนี้ ทางเจ้าภาพจัดงานศพได้อย่างมีเกียรติอย่างสมเกียรติ ให้กับดวงวิญญาณของโยมแม่ละอองผืนขุนทศ และคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาในวันนี้น่าโมทนาสาธุแทนเจ้าภาพทุกท่านทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าลืม ได้โยมนะ คนดีตาย มีแต่คนอยากจะมาเผา คนดีตาย มีแต่คนอยากจะมากินมาทาน คนดีตาย มีแต่คนอยากจะไปเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม คนดีตาย มีแต่คนอยากจะมาส่งสการ เหมือนกับดวงวิญญาณแม่ละอองพื้นขุนทศในวันนี้อย่าลืมว่า คนดีตาย ผีหอม คนชั่วตาย ผีเหม็น อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จนหรือมีก็ต้องตายกลายเป็นผี แม้แสนรักก็ต้องห่างร้างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว คนดีตายผีหอมคนชั่ว ตาย ผีเหม็น เพราะฉะนั้นเรามางานศพ เราได้อะไรจากงานศพ ญาติโยมไปงานศพทั้งที ไม่ใช่ว่าไปเฉยๆให้เจ้าภาพเห็นหน้าว่าโยมนั้นก็มาโยมนี้ก็มา มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างหมู่บ้าน นั่นเรียกว่าประโยชน์ทางโลก แต่ว่าประโยชน์ทางธรรมในวันนี้ เรามาในวันนี้เราได้ธรรมะจากผี ของดีจากพระ ญาติโยมมองขึ้นไปบนเมรุ มองขึ้นไปบนเมรุวันนี้เมรุตกแต่งซะสวยงาม แล้วมีหีบศพ หีบหนึ่งบางวางอยู่บนเมรุนี้ ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จักท่าน นั่นแหละญาติโยมที่สุดของชีวิตของคนเรา แค่ โรงสี่เหลี่ยมสังขารที่กว้างศอกยาวหนาคืบก็แค่โรงสี่เหลี่ยมได้โยมนะ แต่อาตมาภาพนั่งดูแลญาติโยม นั่งอยู่ฐานที่นี้ก็คงจะผ่านการเข้าโรงมาแล้วกันหลายโรง ตอนเด็กๆก็เข้าโรงเรียนโตขึ้นมาก็เข้าโรงเหล้า เมาได้ที่ก็เข้าโรงแรม หมดเนื้อหมดตัวก็เข้าโรงจำนำพอทะเลาะวิวาทก็เข้าโรงศาลโรคภัยมาเบียดเบียนก็เข้าโรงพยาบาล สุดท้ายญาติโยมมองขึ้นไป นั่นแหละโลงสุดท้ายของญาติโยมก็แค่โลงสี่เหลี่ยมบ้านหลังสุดท้ายของญาติโยมทุกท่านทุกคนที่นั่งอยู่สถานที่นี้เรามางานศพเราได้ข้อคิดเกี่ยวกับงานศพญาติโยมนั่งอยู่สถานที่นี้ กำมือมาเกิดได้โยมนะ ญาติโยมสังเกตคนเราออกจากท้องพ่อท้องแม่มา คนเรากำมือมาเกิด แล้วก็ร้องไห้มาจากท้องพ่อท้องแม่ได้โยมนะ นั่งอยู่นี่ผมมีคนหัวมาเกิดหรอกมีแต่ไห้มาเกิดเบิดได้โยมนะ ไห้มาเกิดเบิดทุกคน กำมือมาเกิด นั่นแสดงว่าคนเราจะมาทำอะไรญาติโยม คนเราจะมาเอาได้โยมนะกำมือมาเกิด มากอบมาโกยมากองมากินมาเก็บมาเอาแต่ว่าจะเอาในทางสุจริตหรือว่าทุจริตมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ทีนี้คนเราร้องไห้มาเกิดนั่นแสดงว่าคนเราจะต้องมาสู้ มาสู้ได้โยมนะ บางคนเนี่ยสบายตั้งแต่เมื่อเกิดจนมาฮอดเมื่อตาย บางคนทุกข์ตั้งแต่เมื่อเกิดจนมาฮอดเมื่อตาย มันก็คือกันนะโยมนะบุญกุศลแต่ละท่านแต่ละคน ไม่เหมือนกันญาติโยมเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามางานศพเราได้ธรรมะจากงานศพ เรามางานศพได้ธรรมะจากผีของดีจากพระ ผีอะไรที่มันสิงสถิตอยู่ในจิตในใจของญาติโยม ทุกท่านทุกคนนั่งอยู่นี่มีผีหมดเลย มีผีบ้านสุขคนได้โยมนะ ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอากินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีตัวที่สองไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนผีตัวที่สามชอบเที่ยวการละเล่นไม่ละเว้นบาขับละครโหน ผีตัวที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตาแผ่นดิน ผีตัวที่ห้าชอบเล่นหมาเจราปัดสารพัดโผโปไฮโลสิ้น ผีตัวที่หกเกียรติขานทำมาหากินมีทั้งสิ้นหกผีอาผีเอ๋ย นั่งอยู่นี่ผู้ใดมีหกผี นั่งอยู่นี่ผู้ใดมีผีตัวใด ให้เขาไปของศพของโยมแม่ละอองได้โยมนะ นั่งอยู่นี่ย่านผีกันเบิดจะคนอะไรโยมนะเพราะฉะนั้นผีอะไรที่มันสิงสถิตอยู่ในจิตในใจ ให้ญาติโยมเผาออกไปซะ วันนี้นะโยมนะและวันนี้อาตมาภาพมีปริศนาธรรมมีด้วยกันสี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งก็คือ นางโยนี มีเมียอยู่สี่คนคนนี้พวกเจ้าได้โยมนะ มีเมียอยู่สี่คน คือมีเศรษฐีคนหนึ่ง ไปเห็นผิดบ้านผิดกฎบ้านกฎเมืองเขา ทีนี้ศาลตัดสินประหารชีวิต บอกว่าเมื่อนี้สิประหารชีวิตแล้วเศรษฐีคนนี้ไปเห็นผิดกฎบ้านกฎเมืองเขา บาดที่นี่เศรษฐีคนนี้อ้อนวอนพญาเพชฌฆาตบอกว่าผู้ข้าเนี่ยมีเมียอยู่สี่คน ขอไปอำลาไปอาไปลาเมียคนที่หนึ่งที่รักมากที่สุด เพชฌฆาตก็พาไปหาเมียคนที่หนึ่ง เมียคนที่หนึ่งเศรษฐีคนนี้ก็เลยพูดกับเมียคนที่หนึ่งว่า วันนี้ เศรษฐีน่ะคืออ้ายเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิต ถ้าอ้ายตายในวันนี้น้องจะทำยังไง เมียคนแรกที่รักมากที่สุดตอบว่าถ้าอ้ายตายในวันนี้เราก็จบกัน เมียคนแรกที่รักมากที่สุดญาติโยมคำตอบก็คือเราก็จบกัน ทีนี้ทำให้ท่านเศรษฐีเนี่ยเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากก็เลยไปหาเมียคนที่สองซึ่งรักรองจากคนที่หนึ่ง ก็ไปพูดให้กับเมียคนที่สองว่าวันนี้อ้ายถูกตัดสินประหารชีวิตถ้าอ้ายตายในวันนี้น้องจะทำยังไง เมียคนที่สองที่รักรองมาจากคนแรกตอบว่าถ้าอ้ายตาย น้องจะเอาผัวใหม่ นี่คือเมียคนที่สอง ปริศนาธรรมได้โยมนะ ทีนี้เคยทำให้เจ้าท่านเศรษฐีเนี่ยเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากก็เลยไปหาเมียคนที่สาม ก็ไปพูดให้เมียคนที่สามฟังว่าวันนี้อ้ายถูกตัดสินประหารชีวิตถ้าอ้ายตายน้องจะทำยังไง เมียคนที่สามตอบว่าถ้าอ้ายตายในวันนี้น้องจะตามไปส่ง นี่มีคนตามส่งเราได้อยู่นะทำให้ท่านเศรษฐีเนี่ยคลายความเศร้าโศกเสียใจลงว่า แล้วทีนี้ท่านเศรษฐีว่าจะกลับแล้วยังคิดถึงเมียคนที่สี่ ถึงนานๆไปครั้งหนึ่งก็เลยไปหาเมียคนที่สี่แล้วก็พูดกับเมียคนที่สี่ว่าอ้ายตายในวันนี้น้องจะทำยังไง คำตอบเมียคนที่สี่บอกว่าถ้าอ้ายตายในวันนี้น้องก็จะตายตาม นี่เป็นปริศนาธรรมได้โยมนะญาติโยมนั่งอยู่นี่มีเมียด้วยกันสี่คนด้วยกันปริศนาข้อที่หนึ่งที่ว่าถ้าอ้ายตายในวันนี้เราก็จบกัน เราก็จบกันคนที่เรารักมากที่สุดคือใครญาติโยมนั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่เรารักตัวเอง มากที่สุดได้โยมนะ บางท่านบางคนอยากให้มันสวยมันงามบินไปทอดต่างประเทศคนนี้ ประเทศเกาหลีประเทศนั่นประเทศนี่ไปเฮ็ดให้มันสวยให้มันงามให้มันหล่อแสดงว่าคนเขาเนี่ยฮักเจ้าของที่สุดได้โยมนะ เพราะฉะนั้นประการแรกปริศนาธรรมก็คือตัวเรานี่แหละที่ว่าเมียคนที่หนึ่งก็คือตัวเราได้โยมนะที่เรารักมากที่สุดก็คือตัวเราแต่ว่าบางท่านบางคนอาจจะไม่รักตัวเองอย่างเช่นกินยาตายผูกคอตายยิงตัวตายโดดน้ำตายอย่างนี้เป็นต้นนั่นไม่รักตัวเองได้โยมนะปริศนาธรรมข้อที่สองที่ว่าถ้าอ้ายตายน้องจะเอาผัวใหม่นั่นก็คือสมบัติผัดกันชมได้โยมนะยกตัวอย่างอย่างเช่นโยมแม่ละอองถ้ามีที่ไร่ที่นาที่บ้านมีเงินฝากเป็นล้านสองล้านสามล้านผลสุดท้ายหลังจากท่านล้มหายตายจากไปแล้วโยมพ่อชุมพรก็ย่อมเป็นผู้จัดการมรดกมรดกก็จะแบ่งให้ลูกให้หลานอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละถ้าอ้ายตายน้องจะเอาผัวใหม่ก็คือสมบัติผัดกันชมเราไม่สามารถนำเอาไปใช้ในเมืองโลกเบื้องหน้าได้ได้โยมได้ข้อที่สามถ้าอ้ายตายน้องจะตามไปส่ง วันนี้เป็นหน้าที่ภาพเป็นภาพน่าประทับใจอย่างยิ่งที่แขกผู้มีเกียรติได้มาตามส่งดวงวิญญาณของโยมแม่ละอองในวันนี้ก็เพราะว่าอยากได้บุญได้กุศลและเป็นญาติพี่น้องพอได้รู้ว่าโยมแม่ละอองตายก็ได้พากันมาเผาศพของท่านในวันนี้นี่แหละเมียคนที่สามได้โยมนะพี่น้องกันให้ฮักกันให้แข็งกันอย่าเถียงกันอย่าทะเลาะกันได้โยมนะ บางท่านบางคนศพพอท่านออกจากบ้านเถียงกันแล้ว กูเป็นคนแก่สองกูต้องแก่สองบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้กูต้องเอาจังสั้นจังซี่อย่าเข้าไปเถียงกันได้โยมนะเพราะฉะนั้นให้รักกันแพงกันสามัคคีกันญาติพี่น้องส่วนข้อสุดท้ายก็คือถ้าอ้ายตายน้องก็จะตายตามอะไรตายตามญาติโยม บาปกับบุญได้โยมนะ บาปกับบุญเมียคนที่สี่ญาติโยมไปทำไว้เยอะๆได้โยมนะเมียคนที่สี่ให้ญาติโยมรักเมียคนที่สี่นั่นแหละบาปกับบุญนั่นแหละที่จะตามตนไปยังเมืองโลกเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นในวันนี้พุทธภาษิตที่อาตมาภาพยกไว้ในเขตประบทเบื้องต้นว่า รูปังกีรติมัจจานังนามโคตังนะกีรติสังขารร่างกายแตกสลายย่อยยับได้แต่ว่าชื่อเสียงเกียรติยศไม่สามารถแตกสลายย่อยยับได้ดินจะกลบลบกายวายสังขารไฟจะผ่านที่ให้มาลายสูญแต่ความดีทำไว้ใกล้ของคุณย่อมเทิดทูนแทนซากเมื่อจากไปเมื่อเรามาเราก็มากายาเปล่าจะได้เอาอะไรมาก็หาไม่เมื่อเรามามือเปล่าจะเอาอะไรไปเราก็ไปมือเปล่าเหมือนเรามายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟเราเกิดตายตายเกิดมาหลายชาติด้วยอำนาจบุญกรรมตามให้ผลอย่าประมาทพลาดพลั้งระวังตนสร้างกุศลผลทานเถิดประเสริฐแลในท้ายที่สุดนี้บุญกุศลที่โยมพ่อชุมพรพื้นขุนทศซึ่งเป็นสามีที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันผัวหาเปียกรผัวนอนเปียหนุนปากกันตีนถีบมาด้วยกันพร้อมกับบุตรธิดาลูกหลานของท่านและญาติพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลในวันนี้บุญกุศลส่วนนี้จงบังเกิดเป็นบุญญาฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อานุภาพจงบังเกิดเป็นเทวฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อานุภาพจงบังเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อานุภาพดวงวิญญาณของโยมแม่ละอองพื้นขุนทศท่านสิงสถิตอยู่นะภพใดแดนใดถ้าหากท่านทราบได้ญาณวิถีทางใดทางหนึ่งก็ขอให้ดวงวิญญาณของแม่ ละอองพื้นขุนทศอนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ไปพ้นจากทุกข์ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตามเกณฑ์อารมณ์ของทางคณะท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านทุกทุกคนอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุนะโม